สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็ได้ ถอดเกลียวมาเช็คกันนะ เกลียวตั้งเกลียวนอน ทุกตัวนะ ตัวไหนที่มัน ยังดีก็ไม่ได้ถอดนะที่มองเห็น อันนี้เป็นเกลียวขี้รีบนะครับนี่ เกลียวขี้รีบนี่จะชอบสึกนะครับ ชอบสึกไวกว่าเพื่อนนะ นี่ผมก็ขึ้น ขึ้นใบใหม่นะเขาเรียกอะไรเนี่ย เสริมเสริมเลสใหม่นะครับดูเลสเดิมมันหมดแหละ เลสที่ผมก็ซื้อมาตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะยังใช้ไม่หมดเลยเนี่ย รอบนี้ก็จะน่าจะหมดพอดีแหละ ใบเกลียวของรุ่นนี้ก็เจ็ดนิ้วเหมือนกันนะ ใบเกลียวเจ็ดนิ้วเกลียวซ้ายนะครับ ผมไล่แต้มอยู่ เห็นไหม เอาคีมล็อกไล่บีบไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ทำไม่ยากนะ ไล่มาจากหัวนะครับเนี่ย ตรงนี้จะเป็นหัวสายพานนะที่ดึงสายพานด้านบน ไล่มาจากนี่เลยไล่ไป นี่ก็เกือบเสร็จแล้วเนี่ย เกลียวตัวนี้ นี่เป็นเกลียวข้าวขึ้นอุ้มนะ ท่อนอะไรท่อนไหนท่อนที่มันงออยู่เนี่ย ท่อนที่มัน ท่อนที่หนึ่งมั้งเขาเรียกท่อนหนึ่งมั้ง มันจะอยู่ท่านี้นะ นี่ใบเกลียวยังได้อยู่นะเนี่ยเลสเสริมก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าเพลานะเพลามัน เพลามันเล็กนะผมว่านะ ลูกปืนมันแตกบ่อยนะเพื่อนๆมันใช้ลูกปืนเบอร์สองศูนย์ห้านะเนี่ย แล้วผมจะไปซื้อเพลานิ้วสองมาใส่นะ อันนี้ผมจะตัดทิ้งเลย ซื้อเพลามาใส่มันก็ต้อง เปลี่ยนวินด้วยนะ เพราะว่ารูวินมันก็ต้องเป็นนิ้วสองนะ แต่เอาขนาดเท่าเดิมนะครับ เนี่ยขนาดเท่าเดิมหมายถึงวงรอบมันเนี่ยเท่าเดิม แต่รูเพลาต้องเปลี่ยนใหม่เป็นนิ้วสอง อันนี้ก็เป็นเกลียวขี้รีบตัวนอนนะ อันนี้ก็อันนี้ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะนี่ตรงถังน้ำมันเนี่ย ฝั่งนี้มันจะดึงสายพานสองเส้นนะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยฝั่งเนี้ยนะ ของนี้ผมก็จะแปลงเป็นเพลาใหญ่เหมือนกัน ของเดิมนี่ใช้ลูกปืนสองศูนย์ห้านะผมจะแปลงเป็นเพลานิ้วสองนะครับใช้ลูกปืนเบอร์สองศูนย์เจ็ด ฝั่งเนี้ยมันวินตัวเนี้ยมันต้องดึงสายพานสองเส้นนะครับลูกปืนตัวแค่นี้ไม่ไหวนะเพื่อนเนี่ยเนี่ย มันจะแตกบ่อยนะครับเนี่ยตัวเนี้ย อันนี้ก็รอยเพลามีปัญหานะเพื่อนนะ ดูรอยเขาต่อไว้นะมันเบี้ยวด้วยนะมันคดผมลองหมุนดูเนี่ยมันคดนะ ถ้าคดแบบนี้ลูกปืนก็แตกบ่อยนะครับ ตัวนี้ก็หลวมแล้วเนี่ย นี่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเพลานิ้วสองเปลี่ยนยาวมาถึงนี่เลย เพราะว่าตรงนี้รอยเขาต่อไว้แล้วมันไม่ได้ศูนย์นะผมจะตัดทิ้งเลย มันจะอยู่ตรงเนี้ยนะเพื่อน ของเพื่อนๆไม่รู้แปลงกันได้ยังนะ ของผมได้มาเป็นรถเดิมนะเขายังไม่ได้แปลงอะไรผมก็ต้องมาไล่แปลง เนี่ยนะวินตัวนี้อยู่ตรงนี้นะ เนี่ย เห็นไหมสายพานทั้งสองร่องนะครับ ลูกปืนตัวนิดเดียวเองมันไม่ไหวนะครับ รอยเหมือนก็เปลี่ยนลูกปืนบ่อยแล้วนะเพื่อนดูดิรอยเขาแค่ ผมจะแปลงเป็น สองศูนย์เจ็ดเลย น่าจะอยู่ได้หลายปีนะ ช่วงล่างก็ใส่ เสร็จมาแล้วนะก็เหลือซ้ำ ก็เหลือขัน ขันใบแท็กซ้ำรอบสองนะ แล้วก็ใส่สกี สกีก็สึกหรอเยอะเหมือนกันครับผมก็จะ ตัดเปลี่ยน เกลียวรางข้าว รางขี้รีบท่อนนี้ท่อนนี้ท่อนที่อยู่ในอุ้มเนี่ยนะ ไม่เป็นไรนะลองเช็คดูแล้ว เนี่ยนะ รอยลูกปืนตัวนี้ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนนะนี่ ใช้ได้นะผมก็ไม่เปลี่ยนนะใช้แบบเดิมนี่แหละ เพราะมันแต่พานแค่เส้นเดียวมันดึงไหวอยู่นะ ลูกปืนมันรับไหวอยู่ เนี่ย ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ตัวนี้ตูดตัวนี้มันก็จะไปอยู่ อยู่ตรงนี้นะนี่ นะเห็นรอยลูกปืนแตกไหมแล้วมันกิน ตัวบนหัวก็ลูกปืนเดิมศูนย์เลยครับเนี่ย ดูดิ สีเดิมมันเนี่ยลูกปืนเดิม ยังไม่แตกเลยครับเนี่ย ตัวนี้ใช้ได้นะ ไม่ต้องแปลง แสดงว่าไม่มีปัญหานะ ส่วนเกลียวตั้งเกลียวตั้งขึ้นอุ้มมันยังยังถอดไม่ได้นะเพื่อนๆนะ ติดหลังคา รูท่อมันก็ยังไม่สึกไม่อะไรนะเพื่อน ยังใช้ได้อยู่ ตรงนี้ที่ผมจะแปลงนะเนี่ย ตรงนี้ก็ต้องตัดทิ้งเลยนะ ไม่รู้จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวลองดูนะ ใส่ลูกปืนสองศูนย์เจ็ดสองตัวเลยนะ ตรงนู้นตัวหนึ่งนะครับเนี่ยตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตรงปลายตัวหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นวินนะ ก็ไล่อัดจระบีหมดแล้วแหละ เปลี่ยนหัวอัดเกือบทุกหัวแล้วครับ หัวอัดเก่ามันเสียนะ ถ้าใช้ไฟลนแล้วไม่ใช้ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะเนี่ยเพื่อน จระบีมันแข็งนะข้างในเนี่ย ยิ่งใช้จระเข้ด้วยเนี่ย มันจะแข็ง แข็งอยู่ในรูเนี่ยนะ เพื่อนๆลองใช้ไฟลนนะ ถ้าไม่หายก็เปลี่ยนใหม่อย่างเดียว ตัวเนี้ยนะที่ผมบอกเนี่ยผมเชื่อมเลย เห็นไหม ไม่ตัดปัญหารั่วซึมไปนะครับ ตัวนี้ถึงเชื่อมได้มันก็ถอดได้นะเพื่อนนะเนี่ยเพราะว่ามันมีพื้นที่ให้หมุนออกอยู่ เนี่ย ตรงนี้มันโล่งนะ ส่วนด้านบนที่ แปลงไปก็หายรั่วแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมมองเห็นไหมเพื่อน หายซึมแล้ว น่าจะเป็นคราบเก่านะ ผมเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนโรลเลอร์ใหม่ ยกชุดเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าใช้ใบเดิม ใบเดิมก็ยังใช้ได้อยู่นะ มันก็ยังไม่หมดมันก็ เป็นแบบนี้มั้งใบศูนย์นะ ด้านหลังมันหนากว่าด้านหน้านั่นเพื่อน เหมือนกันไหม นี่จะเป็นใบเดิมโรงงานเลยมั้งเนี่ย ด้านหน้ามันโผล่นะเพื่อนนะแต่ด้านหลังมัน มันก็ยังเหลืออยู่หน่อยหนึ่งนะเนี่ย แต่ด้านหน้ามันโผล่แหละ ล้อนำก็เปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนใหม่ข้างหนึ่ง ข้างนู้นใช้ของเดิมอยู่นะครับ เปลี่ยนใหม่ข้างนี้ ล้อนำก็ใช้สิบหกนิ้วนะครับของเกษตร ก็เดี๋ยวทำเกลียว แปลงเพลาเกลียวเสริมใบเกลียวเสร็จก็จะเช็คตู้นะเช็คตัวนวด เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะ ดูราง รางก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ไอ้เกลียวตัวนี้ ไอ้เกลียวขี้รีบนะเพื่อนๆนะต้อง เสียไม่เสียเพื่อนๆก็ต้องถอดเช็คดูนะ เพราะว่ามันมันจะชอบมีไอ้พวก แถวบ้านผมมันจะเป็นต้นสโหนนะเพื่อนๆนะมันชอบคาอยู่ช่วงช่วงกลางๆเนี่ย คันนี้ผมถอดออกมาก็มีก็มีต้นสโหนอยู่เหมือนกันนะเพื่อนนะ เนี่ยกิ่งมัน เนี่ยเพื่อน กิ่งสโหนมันคาอยู่ประมาณช่วงเนี้ย พอมันหนักๆเข้าหนักๆเข้ามันจะติดอยู่ตรงเนี้ยครับ เพราะผมเคยเจอมาเลยกับเจ้าช้างอะนะ เปลี่ยนสายพาน เปลี่ยนสายพานแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไหม้เดี๋ยวก็ไหม้นะเพื่อนนะ ที่รีบก็ตันบ่อยตันบ่อย ผมสงสัยก็ต้องมาชักออกมาดูนะเพื่อนที่ไหนได้มันติดอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยต้นสโหนแบบนี้แหละ อันนี้ก็ดีนะที่ชักออกมาดูนะเนี่ยติดอยู่ เดี๋ยวจะเสียเวลานะ อันนี้ก็ต้องชักออกมาดู ต้องรอขยับไปข้างหน้านะเพื่อน คราวนี้ก็ว่าจะเปลี่ยนเครื่องนะ ทีแรกว่าจะเช็ค เนี่ยครับรถอู่คันนี้ เนี่ยนะ ทีแรกว่าจะเช็คนะแต่ดูแล้วน่าจะเช็คเยอะอยู่ ต้องเช็คปั๊มเช็คหัวฉีด เช็คอาการไอด้วยนะมีมันมีไอระบายนะเพื่อน มีไอระบายแล้วก็ เนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องมาดูมีน้ำออกมาด้วยนะ สงสัยน่าจะเป็นประเก็นหรือเปล่า ก็เลยซื้อใหม่เลยดีกว่า เอาเครื่องนี้เทิร์นนะเพื่อนนะ เป็นเครื่องมือสองนะครับเครื่องที่สั่งไว้เป็นเครื่อง หก เอ็ม ไม่รู้จะใส่มันต้องแปลงอะไรบ้าง เดี๋ยววันเสาร์จะมาส่งนะเราจะอัปเดตให้เพื่อนๆดู เครื่องราคา ห้าหมื่นห้าพัน นะ เครื่องเก่านี่เขาให้ สองหมื่น นะผมตีเทิร์นไปเลย สองหมื่น นี่ถอดเทอร์โบไว้อย่างเดียวนะครับอย่างอื่นต้องให้เขาไป เดี๋ยวยก หก เอ็ม ใส่เลย เพื่อจะแรงกว่าเดิมนะ เครื่องราคา ห้าหมื่นห้าพัน เครื่องตัวเก่าเทิร์นได้ สองหมื่น นั่นเพื่อน ก็เพิ่มเงิน สามหมื่นห้าพัน รวมส่งรวมอะไรเรียบร้อย หม้อน้ำก็ใส่ไปแล้วนะครับหม้อน้ำหม้อออย ก็ได้ลองเรียบร้อย หม้อน้ำกับหม้อออยนี่เอาไป หม้อน้ำเนี่ยเอาไปล้างนะครับเปิดฝาบน ฝาล่างไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่านะน่าจะเปิดนะ ฝาบนฝาล่าง แล้วก็เอาหม้อออยไปเชื่อมด้วยนะไปเชื่อมคอ ทำสองอย่างเขาคิดผมพันหกร้อยบาทนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะผมเอาไปเชื่อม ตรงนี้มันจะเป็นเกลียวนะมันจะรั่วซึมตรงนี้นะ ผมให้เขาเอาตะกั่วเชื่อมเลย เห็นไหม ด้านบนก็เชื่อมเหมือนกันนะเพื่อนนะเห็นไหมเห็นตะกั่วไหม คอข้องอตรงนี้ผมก็เปลี่ยนใหม่นะ ที่ผมลงให้ดูคลิปที่แล้วนะครับ นี่ก็หมดปัญหารั่วซึม จบแน่นอนครับเพื่อนๆ เนี่ยนะมันชอบรั่วอย่างเนี้ยนะ เนี่ย ในร้านหม้อน้ำเขาเอาตะกั่ว เชื่อมให้เลยนะเพื่อนๆนะ ถ้าเราจะถอดหรือเราจะยกเลิกเราเราก็แค่ใช้ไฟลนนั้นเพื่อนเนี่ยใช้ไฟลนตะกั่วมันก็ออกแล้ว เนี่ย วันนี้ก็ อัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ